สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้กับผมโค้ชเก๋นะครับ ในวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สัปดาห์ที่แล้วนะผ่าน Non Farm Payroll มานะครับ ทองก็วิ่งอยู่ระยะประมาณ สองถึงสามพัน จุดสะบัดอยู่ในกรอบๆประมาณนั้นแหละนะครับ ยังไม่สามารถที่จะพานะครับราคาทองคำฉีกไปด้านใดด้านหนึ่งที่ชัดเจนนะครับ และก็ก่อนที่เราจะไปวางแผนกันผมพามาที่ Time Frame Week ก่อน ดูว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Time Frame Week ปิดเป็นแบบไหนบอกเลยว่าแท่งเทียนของ Week สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปิดค่อนข้างที่จะลังเลอยู่นะครับ มีแรงซื้อแรงขายที่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าปิดเป็นแดงนะ สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือปิดเป็นแดงนะครับ มุมมองเลยตอนนี้นะครับ Week สามารถที่จะปิดปรับตัวขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็น base ได้ base นะครับของแท่งเทียนคือเกิดการพักตัว ซึ่งสอดคล้องกันใน Time Frame เล็กเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับ มีโอกาสปิดเป็น base และผลักตัวขึ้น หรือจะเป็น base แล้วกลับตัวเป็นแดงลงต่อก็ได้นะครับ จะเป็น Rally Base Rally หรือ Rally Base Drop ก็ได้นะครับ แต่ถ้าลงมาเนี่ย week เนี่ยมีรับอยู่ข้างล่างเลยค่อนข้างจะลึกนะ พร้อมกับแนวรับของเขานะครับ อยู่ที่แถว สองห้าสามศูนย์ และประมาณนี้นะครับ เทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้นครับ ทุกคนอาจจะมีความคิดในใจหูยขึ้นขนาดนี้จะลงต่อไหม หรือจะขึ้นต่อ เออ นะครับ แต่เทรนเดิมเขายังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับ week ถ้าลงมาลงมาได้ถึงตรงนี้เลยค่อนข้างจะลึกนะ โอเค ถัดไปนะครับ Time Frame Day Time Frame Day ของเรานะครับ ยังคงติดรับสำคัญอยู่นะครับ เทรนยังคงเป็นขาขึ้นเช่นเดียวกัน แต่รับนี้นะครับยังไม่รับนี้เป็นรับที่ส่งไปทำ high ล่าสุด แต่ล่าสุดที่กลับมา test ยังไม่ได้ทำ higher high หรือยังไม่ได้ทำ all time high ใหม่นะครับ เลยทำให้กราฟนะครับ เกิดการพักตัวออกข้างนะครับ และก็แท่งเทียน day เมื่อ สาม วันก่อนหน้าเนี่ยก็เป็นพุธพฤหัสศุกร์ของสัปดาห์ที่แล้ว รูดไส้นะครับ ลังเลนะจะเขียวก็ไม่เขียวนะครับ จะแดงก็แดงแบบรูดไส้นะครับ ยังไม่ชัดเจนว่าจะขึ้นหรือลงต่อ และก็แท่งเทียนของวันศุกร์ที่แล้วนะครับ เกิด doji ชัดเจนเลย จากการที่เกิดข่าวสำคัญ Non Farm Payroll นั่นเอง ด้วยความที่ high มากๆด้วยนะครับ การที่นักลงทุนจะเข้ามองจุดที่ลงทุนก็ต้องเกิดการสะสมราคาก่อนสะสมซื้อก่อน หรือถ้าการสะสมซื้อเนี่ยมันยังไม่มากเพียงพอนะครับ แล้วมองว่าไม่สามารถปรับตัวขึ้นได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทุบลงมาได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นทั้งสองทาง แต่ถ้าทุบมาครั้งแรกก่อนเนี่ยผมมองว่าตรงจุดนี้ครับแนวรับนี้ของ Time Frame Day ก็สำคัญก่อนที่จะลงไปหาแนวรับของ Week นะครับ แนวรับของ Week ได้นะครับ ตรงจุดนี้ก็ยังสำคัญอยู่ เป็นสวิงที่รับที่ส่งราคาขึ้นไปทำ all time high ล่าสุดของ Day นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมว่า base นะครับ แท่งเทียน week ที่เรามองว่ามีโอกาสเป็น base เนี่ย แท่งเทียน day นะครับ ก็เริ่มพักตัวออกข้าง เป็นการฟอร์มตัวของการ sideway หรือการสร้างการสะสมราคานั่นเองนะครับผม โอเค ไปดูต่อที่ สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นแนวรับแนวต้านสำคัญเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับ แนวต้านแรกของ สี่ ชั่วโมงคือ เจ็ดสิบ นะครับ อันนี้เป็นแนวต้านที่ ต้านไว้มาหลายวันแล้วหรือประมาณเกือบสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ผมขอเพิ่มให้อีกเส้นละกัน แปดสิบ ตรงนี้ สองหกแปดศูนย์ เป็นอีกแนวต้านหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้เห็นไหมว่าเกิดหา Non-Farm เนี่ยทุบราคาลงมาก่อนนะ ก่อนที่จะผลักให้แนวรับข้างล่างผลักดันราคาขึ้นไป แต่ก็ไม่ผ่าน สองหกเจ็ดศูนย์ นะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางอยู่ดีนะครับ แนวรับที่สำคัญตอนนี้ที่เราเห็นก็ สองหกสามศูนย์ มีโซนนะครับใช้เป็นหนึ่งรอบของ Time Frame Day และแนวรับที่น่าสนใจอีกแนวหนึ่งก็ สองหกสี่ศูนย์ ที่ราคามาใช้ บ่อยมากนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็รับราคาไว้อยู่นะครับ ผมมองว่าช่วงต้นสัปดาห์นี้อาจจะเกิดการ sideway แถวนี้ไม่รู้ว่าวันนี้จะดันราคาไปในทิศทางไหนที่ชัดเจนไหมนะครับ แต่กรอบ sideway เริ่มบีบอยู่ สองหกสี่ศูนย์ จนถึง สองหกเจ็ดศูนย์ อยู่ที่ประมาณ สามพัน จุดนะครับ สี่ ชั่วโมงเห็นแต่รับต้านสำคัญนะครับ ยังไม่ได้เห็นจุดไหนสำคัญมากนัก นะครับ มี คิว เอ็ม buy คิว เอ็ม sell ไหม มีเพียงแต่ว่านะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ใน time frame ใหญ่เนี่ยของ day เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมปากปิดแบบนี้ แต่ใน time frame เล็กนะครับ ดูนะ เดี๋ยวผมพาไปดู หนึ่ง ชั่วโมงเลยดีกว่า ใน time frame เล็กดันเป็นสามเหลี่ยมปากกว้าง อ่า เกิดการพักตัวที่ ทับซ้อนกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนี่ย time frame เล็ก เดี๋ยวผมเปลี่ยนสี เห็นไหมฮะ เออ สีสันนะครับ สีสัน เป็นสามเหลี่ยมปากกว้างเลยนะ จะ คิว เอ็ม buy คิว เอ็ม sell ก็ทะลุทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นเราต้องรอให้เกิดการพักตัวจบก่อน จบแบบไหนคือเลือกเลยไปไปทางนี้ก็ไปต่อเลยนะครับ หรือจะลงข้างล่างก็ลงต่อเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถามว่าเล่นใน time frame เล็กไหม เล่นได้ไหม เล่นได้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แต่ที่แน่ๆ time frame day นะ ไอ้ time frame เอช หนึ่ง เนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าราคาเนี่ยเขาจะปรับตัวขึ้นต่อจริงๆ หนึ่ง ชั่วโมงมีสอง pattern นะครับ คือแบบนี้นะครับ ยก low ยก high สร้าง demand แล้วขึ้น เดี๋ยวเรา follow buy กัน ระหว่างทางนี้ผมจะขอให้ทุกคนเลือกแบบเทรด buy สั้นๆ ก่อนละกันนะครับ นี่คือภาพแรก นะครับ ภาพที่สอง ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงทำเทรนลงมา แล้วมีแรงซื้อกลับขึ้นไปจากแนวรับนี้ follow buy หนึ่ง ชั่วโมงได้ นะครับ ก่อนที่จะถึงแนวต้าน เราสามารถ follow ระหว่างทางได้ท่านี้ นะครับ แต่ถ้าราคาลงต่อล่ะครับ ลงต่อคือเขาไม่มีแรงซื้อขึ้นไป เริ่มสร้าง drop base drop แบบนี้เราจะพิจารณา เทรด sell follow ต่อ เปลี่ยนเป็นสีแดงให้ นะครับ อ่า นะครับ พิจารณาเทรด sell follow ต่อ แต่ถ้าจุดสังเกต ถ้า buy แล้วหรือเราจะรอ sell เจ็ดหกศูนย์เจ็ดศูนย์ ถ้าราคาขึ้นไปยืนเหนือ สองหกเจ็ดศูนย์ ได้นะครับ บ่งบอกว่าแนวต้านตรงนี้เปลี่ยนเป็นแนวรับ เราจะ follow buy ต่อ ชุดนี้ข้างบน อ่า ชุดนี้ข้างบนนี่คือมุมมองของภาพนะครับ หลักๆเลยตอนนี้ถ้า สี่ ชั่วโมงวันนี้นะ เขาปรับตัวลงมาได้เนี่ย แอบมีพฤติกรรมทองนะครับ ชุดนี้ ที่สามารถ buy สั้นๆแถว สองหก ตัวนี้ผมให้ ผมให้ราคาได้ สองหกสองศูนย์ แต่ระหว่างทางผมไม่สามารถให้ราคาได้นะครับ ต้องรอให้เกิดภาพแบบนี้ทั้งหมดก่อนนะครับ เราถึงจะพิจารณาเทรด buy หรือ sell กันได้นะครับ มุมมองทองคำวันนี้มีประมาณนี้ ระหว่างทางขออย่างเดียวว่าอย่าเพิ่งไปถึง เจ็ดสิบ นะ ลงมาเดี๋ยวเราอาจจะได้พิจารณาเทรด buy กันต่อ follow buy กันต่อนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงถ้าไม่ยอมลงมาเป็นภาพเส้นแรกนี้นะครับ ก็ใช้ภาพที่สองคือภาพนี้ follow buy กันต่อได้เลย ลุ้นกันวันนี้ถ้าตามเทรนเดิมเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปยืน สองหกเจ็ดศูนย์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปลายเทรนละนะครับ มุมมองของนักลงทุนที่จะมองขาขึ้นต่อเนี่ยเขามีน้อยกว่านะครับ คนที่จะมองลงนะ ก็อาจจะลงต่อได้ ถ้าลงต่อแล้ว follow ท่านี้กันต่อนะครับทุกคน วันนี้มุมมองทองคำก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับผมนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่า เพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า Where Your Money Works.